ผิดค่ะ ผิดค่ะ
ให้พี่พิมก่อนจะได้ตัด choice ไง
เขาถูกขึ้นมานะ
ก็เรื่องของเขาก็ดีใจ
ผิดนะคะโอ้ยผิดนะคะโอ้ยมือจับติ่งหูค่ะ เราจะเปิดเพลงเป็นสัญญาณให้
แล้วหนูดูให้พี่ใบ จบจบแล้วหนูดูให้พี่ใบ จบจบ สะใจโว้ยสะใจโว้ยสะสองอันเลยโว้ย อันนี้ขอค่ะนิดนึงเขาจะคิดว่าพวกเราอ่ะ energy กระเทยเยอะเกินไปเราชอบกรีดรอบนี้เราจะเปิดแบบไม่ต้องกรีดดอกๆมากจะได้ให้คนดูรู้สึกว่าโอเค ถ้าเราไม่กรีดอ่ะมันจะเป็นยังไง
มันจะเศร้ามากเลยนะ
เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็ 5 4 3 2
มันไม่เป็นตัวเอง
ใช่เมื่อกี้พร้อมใจไม่กรีดเลยเนาะเพราะอะไรวะ
ไม่ได้นัดกันด้วยนะ
ไม่มันเหนื่อยเว้ยคือมันอิ่ม แล้วพอบ่ายมันก็อ่อม
ไม่ใช่มึงคุยกันไปหมดแล้วเมื่อกี้
จริงก็คือเอาจริงถ้าเกิดว่า record ไว้ก็คือได้อีก EP หนึ่ง เอาโอเค challenge วันนี้เป็น challenge หนึ่งที่เคยทำแต่ว่าไม่ได้ทำมานานมากคราวที่แล้วเป็นเข้าคู่ และมีรอบ final
เพลงประกอบละครเหรอ
พักเลยเพลงพักเลยเพลงพัก
Original Soundtrack หรือว่าเพลงประกอบภาพยนตร์ค่ะ คราวที่แล้วอ่ะ ตอน EP แรกมันจะเป็นทั้งมีทั้งภาพยนตร์ มีทั้งซีรีส์ มีทั้งละคร แต่ว่าคราวนี้เราจะโฟกัสไปที่ Original Soundtrack ของภาพยนตร์
Original Soundtrack อะ
เพลงประกอบภาพยนตร์
ต้นฉบับของมันเหรอ
เพลงประกอบ
เพลงประกอบหนัง
และกติกานะคะ เราจะเปิดเพลงให้ฟัง ถ้าเกิดได้ยินแล้วรู้ว่าเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องอะไร ให้ตบกระดิ่งและตอบ ตอบชื่อเรื่องให้ถูกต้อง ถ้าเกิดตอบผิดสิทธิ์ในข้อนั้นจะหมดนะคะ จะเป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆนะ ถ้ามีภาคบอกภาคให้ถูกด้วย
โอ้ต้องสะกด
เหมือนเขาที่
ชื่อเรื่องด้วยไหมคะ
แล้ว ฟาสจำได้เลยอะฟาสมาเราต้องตอบภาคให้ถูก
ใช่ฟาสอะ
ว่าแบบจากภาคไหน
เออ I think so มาก
ก็เลยฮะ
มึง
เออ I think so
เบแม็กมาขนาดนี้
อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเข้า challenge เราแต่ละคนตอนนี้หนังในดวงใจที่เราชอบเพลงประกอบมีเรื่องอะไร
หนังใช่ไหมคะ
หนังขอหนึ่งเรื่อง
ที่เราชอบฟังมากตอนนี้คือ The Little Mermaid
โอ้ยคิดเหมือนกัน Part of Your World ค่ะ
ของน้องน้องชอบเพลง Lost Star ประกอบหนังเรื่อง Begin Again ค่ะ
คือชอบมาก ๆ เลยอ่ะ คือชอบ theme song ของ Harry Potter เพราะว่าทุกครั้งที่มันขึ้นมาเราจะมันเหมือนกับมันดูดเราให้เข้าแบบ
ไปในโลก
เราเข้าไปในโลกอีกโลกหนึ่ง
ใช่ไหมเออ
แล้วก็เรื่องที่สองคือ Star Wars มันก็ดูดเราเข้าไปแบบโลกอวกาศ เรื่องที่ชอบเลยก็จะเป็นเพลงของ Hunger Game
มันได้ feel จริงๆ
แล้วก็อีก
เยอะเยอะเยอะ
ชอบที่บอกว่า โอ้โหหลายเรื่องจังวะ
อีกเรื่องที่ชอบเลยก็จะเป็นเพลง
อ่ะของแม็กกี้
เพลงแบบขลังที่สุดละกัน
เพลงอะไรนะ
ขลัง My Heart Will Go On
ฮะอะไรนะ
My Heart Will Go On
My Heart
ร้องหน่อยร้องหน่อยอยากฟังอ๋อ
ก็คือชื่อเพลงก็ผิดเนื้อก็ผิดอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเข้า challenge กันนะ
Damn, who knew? All the planes we flew, good things. Who knew? All the planes.
จบจบละกู
ต้องตอบภาคไหม
ใช่ค่ะ
ฮะ Fast ภาค 4 ค่ะ
ตอบว่า
Fast and Furious ภาค 4
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ เพลง See You Again
และ Fast 4เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
พี่นุก่อนพี่นุก่อน
นุค่ะ
Fast and Furious ค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นภาค 6
ทำไมถึงตอบว่าเป็นภาค
มันมี7ภาคนะ
มันไม่ได้มี7ภาคล่าสุดคือภาคอะไรที่
ภาค7
ภาค10
เขาไปภาค10แล้วสาว
เออ มันไปไกลแล้วอ่ะ
และ Fast ภาค 6 เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ ผิดค่ะ
ให้พี่พิมก่อนเดี๋ยวได้ตัด choice ไง
เขาถูกขึ้นมานะ
ก็เรื่องของเขาก็ดีใจ
3น่าจะเป็น Tokyo Drift 4ยังไบรอันยังไม่ไปว่า5
5 5มีสิทธิ์มันคาบเกี่ยวกับตรงนี้แหละ
และ Fast and Furious 5 เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
ติด
ผิดนะคะ
ติดติดแม่ติดไป
พอมันได้เราต้องคนใดคนหนึ่ง
3ไหม
เอาไป
ไม่ใช่
เจ็ดเจ็ด
อย่าพึ่ง
โอ้ย
ไม่ใช่3
เนี่ยโกหกหนู7
ไปแล้วแต่
ทำไมถึงตอบเป็นภาค 7นะ
ดูจากการวิเคราะห์นะคะ เพลงนี้น่าจะ6 ถึง 7 ปี ภาคหนึ่งน่าจะเว้นปีถึง2 ปี คิดว่าตอนนี้ภาค 10 น่าจะเว้นไปประมาณนั้นน่าจะเป็นภาค 7
Fast 7 เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ว้าวบีเก่งมากพี่
ก็เชิญนะ ถ้าตอบถูกแบบไม่ได้ภูมิใจ
ดีดีเอาเลย
เฮ้ย ไม่คิดจะลากันหน่อยเหรอ
ใช่เหรอมันไปอย่างนี้เหรอ
ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหนห่างไกลแต่เพียงใดแต่ความทรงจำของเราจะยังคงอยู่เศษ1/4ไมล์เศษ1/4ไมล์เสมอแต่ผู้ชายร้องไห้กันหมดเลยด้วย กูดูกูก็ร้อง เขาเอาน้องชายของไบรอันมา แล้วก็ใช้ AI แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยในการที่จะแต่งให้เหมือนกับไบรอันมากที่สุด
Hey, thought you could leave without saying goodbye.
อ๋อเขาเสียเหรอ
บีไม่ควรได้คะแนนข้อนี้เลยนะ
เอาจริงๆป้าไม่เคยดูสักภาค
อ่ะแล้วข้อนี้บีพูดถูกค่ะ
It's been a long day without you.
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลา
ข้อต่อไป
ข้อสุดท้าย
ได้แล้วนะ
ช็อต feel อะเนาะ
ต่อไปค่ะถ้าพร้อมแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคุณมาก
หนังไทยค่ะ
เอา
ไม่ใช่ต่างชาติหรอก
เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าเพื่อนกูรักมึงว่ะ
ใครเป็นนักแสดง
ใครเป็นนักแสดงจำชื่อไม่ได้ที่อุ๋มอุทุมพรเล่นเป็นแม่อะ ดูแค่นี้
และเพื่อนกูรักมึงว่ะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ
เก่งว่ะ
เพลงนี้คือเพลงอยากรู้แต่ไม่อยากถาม
ถาม
อยากรู้แต่ไม่อยากถาม
ของพี่ป๊อปคาริ
ใช่
บางคนอะเห็นหน้าหนังแล้วเหมือนแบบอุ้ยหนังเกย์แบบเนี้ยไปดูเนื้อเรื่องคือดีมาก
ผมรักคุณนะ ทำไมคุณถึงช่วยชีวิตผม
มึงไม่จำเป็นต้องรู้หรอก
และข้อนี้มอสได้คะแนนไปค่ะ
ต้องยอมเขานะคะ
จริง
อันนี้เขารู้เองรู้ลึกรู้จริง
จริง จริง
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มอง
ฮะ โอ้ยรู้แล้วหนักเพลงไทย
ฮะเพลงไทยเหรอไม่รู้เพราะพี่แม็กกดนี่ก็เรากดไปแต่ตอนนี้ ไม่ดนตรีแต่ดนตรีเมื่อกี้นึกว่า Twilight อ่ะ
บอกให้ฟังต่อเมื่อกี้ไม่น่ารีบกด
จริงไม่น่ารีบกดเลยอ่ะ
ตอบไป Twilight
เอา Vampire Twilight ไปก่อน
ภาคไหน
New Moon Eclipse
Twilight Saga Breaking Dawn
และ Twilight Saga Breaking Dawn เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ โอเค มือจับติ่งหูนะคะ คนที่เหลือ
ฮะเพลงไทย
ประกอบละครเรื่องอะไรอ่ะ
อีมอนเลย อีมอนเลย อีมอนเลย
คิดว่ารู้แล้วแหละว่าคือเพลงอะไร
ละครเวทีปะ
ไม่ใช่หนังก็บอกหนังอยู่เวที
ตอบเอาแบบที่แบบเราคุณเนาะหนูว่าน่าจะเรื่องข้างหลังภาพ
ข้างหลังภาพมีหนังด้วยเหรอ
แบบว่า feel แบบว่าคุณกีรติกับพระเอก
กีรติ
มาเจอกันแล้วแล้วฉันดีใจที่มีเธออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้
ข้างหลังภาพเวอร์ชั่น
พี่เคนธีรเดชกับพี่แพทสุธาสินี
เคนธีรเดชไม่เล่นกับแพทสุธาสินี
พี่คาร่า
เคนเล่นหนังกับคาร่าพลสิทธิ์แต่แพทสุธาสินีเล่นละครเวทีกับบี้สุกฤษฎิ์นะคะ
โอเคดูจำสลับ เวอร์ชั่นพี่คาร่าค่ะกับพี่เคนธีรเดช
ข้างหลังภาพเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
เราไม่ทันเหรอหรือยังไง
ถ้าเกิดมึงทันไททานิกกันเรื่องนี้ก็ทันค่ะ
แสดงว่าเก่า
แต่ไม่รู้อ่ะแสดงว่าเก่า
เสียงคนร้องก็ไม่คุ้นนะ
แฟนฉันเหรอ
แสดงว่าเก่า
เสียงคนร้องก็ไม่คุ้นนะ
แฟนฉันเหรอ
คู่กรรมเคยทำเป็นหนังปะ
เอาเวอร์ชั่นไหนดีคะ
เคย
ตอบเรื่องนั้น
ทำไมถึงตอบว่าคู่กรรม
คือเนื้อหาเพลงมันเป็น feel ว่าฉันดีใจที่เจอเพราะว่าสุดท้ายเหมือนกับเขาไม่ได้รักกันปะแต่เขาอาจจะแบบว่าแบบดีใจที่แบบได้เจอกันอะไรเงี้ย
และคู่กรรมเป็นคำตอบที่ ผิด
เรื่องนี้ตัวละครหนึ่งตายเหมือนกันแสงกระสือ คือไม่ใช่แล้ว แสงกระสือสองละกันเพราะว่ามันเป็นตัวละครหนึ่งตายแล้วก็เพลงมันก็แบบดีใจที่มีคนนี้อยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
พี่ได้ไปดูนี่
คือเขามาพัดเดียวกับของฮิมและ
ไม่มี
แสงกระสือสองเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ความหนักใจที่มึงนะ
อย่าถามสาเหตุได้ไหมอะ
อยากตอบ
อย่าถามเหตุผลพระนเรศวร ภาคยุทธหัตถี
และนเรศวรยุทธหัตถีเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
ขอใบได้ปะ
โอ้มันเป็นหนังแบบ coming of age แล้วก็หนังเนี้ยมาจากหนังสือ
คือ
แล้วก็หนังเนี้ยมาจากหนังสือความสุขของกะทิ
โอ้ยที่เด็กที่มีช้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนังเนี้ยเป็นหนังแบบหนังชีวิตหน่อยเป็นหนัง coming of age มันจะไม่ใช่หนัง mass แบบแต่ว่าเป็นหนังที่ดีแล้วก็เพลงประกอบเพราะ
เพราะจริง
อันนี้ก็คือเป็นเพลงของพี่บอยโกสิยพงษ์แต่ว่าขับร้องโดยแมรี่อึ้งรังสี
อึ้งจริง
อึ้งไหม
อึ้ง
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ I wanna be where the people
คนบนดินอยากจะย้อน
ว่าต้องมา
ยาวเลยลำยังไง
นี่มันเออร์ซูล่าชัด
เมื่อกี้คือเสียงของไฮรี่ค่ะ
ใครนะ
ไฮรี่จาก The Little Mermaid
เป็นเวอร์ชันไหน
มั่นใจ
live action
ไม่ใช่ปี 1989อะค่ะ ดูพศนะคะ sorry
แต่เมื่อกี้ที่พูดมาคือคอสอ
ก็คือแบบว่า The Little Mermaid Live
ใช่ท่อนแบบเฮ้ออย่างเงี้ย
คำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ต้องให้ต้องให้
เขารู้จริง
ก็คือ The Little Mermaid ข้อนี้บีได้คะแนนค่ะ
When did my turn? Wouldn't I love to
อุ๊ย หนังไทย
ตอบแล้วต้องตอบต้องตอบ
มันรู้อันเนี้ยอีออนรู้
หวานต้มจืดไป
ฮะ
อ๋อเอ้ยอ๋อนี่เออเขาตอบแม่กวนมึนโฮแล้วกัน มันน่าจะเป็นเพลงลมหาย
ใจเขา
ใจเหมือนหลุดไปในห้วงนาทีนี้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมกวนมันโหเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ
ใช่แต่เขาว่ายื้อเวลาคิด
จริงๆรู้อยู่แล้ว รู้ว่าท่อนเมื่อกี้คือท่อนลม
อะไรคือหวานต้นจืดปลายแต่มันหวานต้นจืดปลายมีนะมีจริงเป็นเพลงของเรา
หวานต้มจืดปากกูต้องมีคำมาอธิบาย
ไม่หวานต้มจืดไปคือเราจะพูดถึงเรื่องหนังเนื้อเรื่องหนังมันมีความหวานต้มและจืดแล้วก็ต้องปลา
คราวหน้าก็คือตบแล้วต้องตอบนะคะ
ตัดทิ้งข้อนี้ตัดทิ้ง
ภาพยนตร์แต่ละเรื่องอ่ะ บางเรื่องเขาก็จะมี original soundtrack มากกว่าหนึ่งเพลงอันนี้ก็คือเป็นเพลงหนึ่งก็คือหนูนาร้องรักไม่ต้องการเวลาซึ่งจริงๆ original version เป็นของเคลียร์
เคลียร์
โอเค แล้วข้อนี้บีได้คะแนนไปค่ะ
ลมหายใจ
ขอย้ำอีกทีนึงว่าคำตอบแต่ละข้อเราห้ามซ้ำกันด้วยนะ ก็คือห้ามตอบซ้ำอ่ะแค่นั้นแหละ
โอ้ยชอบมาก
ต้องตอบเรื่องเลยนะ
สิ่งที่เรียกว่ารัก โอ้ยชอบมาก โอ้ยชอบมาก อุ้ยจะร้องไห้ จะร้องไห้ชอบมาก คนเนี่ยจำได้เลยเพลง
เขาเป็นอะไรไม่รู้พี่
หน้าใบเฟิร์นลอยมาตอนที่แบบที่ตอนเศร้าๆอ่ะ จดหมายอะไรโพสต์อิทอะไรเงี้ย
ร้องว่า
มันร้องไงนะ
ได้ยินไหม
ใจใช่มันกำลังบอกรักรักรักไม่ต้องเอ่ยเรื่องสิ่งเล็กที่เรียกว่ารัก
และสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
พี่แม่เอา
พี่หนูจะร้องไห้พี่หนูจะร้องไห้
คือนางมีหลายอารมณ์ในหนึ่งนาที
คือตัว Inside Out ในร่างเชียแย่งกันออกมา
เพราะว่านางเป็นน้องน้ำไงแล้วพี่โชว์อยู่นี่
แต่วันนี้น้ำรู้แล้ว สิ่งที่น้ำทุกคนทำมากที่สุด
สิ่งที่ควรจะทำมากที่สุด
แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้ว
น้ำแตกร้องไห้นะ
ต้องน้ำแตกเหรอ
ก่อนจะว่าหนูได้สักคะแนนยัง
เปลี่ยนอารมณ์อีกแล้วเห็นไหมเปลี่ยนอารมณ์อีกแล้วเดียว
โอเค และเรื่องนี้คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักบีได้คะแนนไปค่ะ
ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่
นี่ดังมาก
เอาจบแล้วอังกฤษ
Long as stars are above you.
อุ้ย
ไปงานแต่งที่ไหนก็คือได้ยินตลอด
เออใช่
แต่ประเด็นคือเรื่องอะไร
หนังฝรั่งอะความรักอะใช่ไหมเธอรู้
ตอบไปก่อนว่า About Time
About Time About
มันดูมันหนังมันมีมวลอบอุ่นอยู่ในบางช่วงของหนังอะเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของคู่ชีวิตการเดินทางของเวลาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีฉากแต่งงานอะไรเงี้ยก็เลยไปเลย
ไปเลยนะ แล้วตอบว่า About Time นะคะ และ About Time เป็นคำตอบที่
เออแต่จริงๆมันมีฉากที่พระเอกนางเอกแต่งงานกันแล้วมัน happy มาก
เอาจริงนะตั้งแต่ดูหนังมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ร้องไห้แบบหนักสุดๆ ดีดีมากๆสนุก
แต่จบ happy เนาะ
happy
ไม่ชอบแบบจบไม่ดีใช่ไหม
หนังแบบ feel อบอุ่นมาก เรื่องนี้แล้วก็เพลงเพราะมากเนาะข้อนี้นุกได้คะแนนไปค่ะ
เธอเก่งมาก
พี่สอน
เธอเก่งมากมิสซิสสอน
เก่งมาก
How long will I want you? As long as you
ว้ายรู้เลยอ่ะปีอุ๊ยหนูรู้ว้ายรู้เลยอ่ะปีอุ๊ยหนูรู้
ก่อนแล้วต้องตอบเลยค่ะ
คลาสสิกมากเรื่องเนี้ย
ตอบ
ตอบสิครับ
อุ้ยเสียดายอ่ะวันเดือนปีค่ะ
และ วันเดือนปีเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
ให้มีคนเลยปะ
ได้
กดเลยกดเลยกดเลย
กดได้เลย
แฟนฉัน
แฟนฉันอ่ะทำไมถึงตอบว่าแฟนฉัน
ไม่ใช่แน่ๆเติมพยักหน้าไม่ใช่
อ่ะทำไมถึงตอบว่าแฟนฉันให้บีตอบก่อน
เอาตรงๆมันดูเป็นเด็กอ่ะมันมีความดนตรีมันดูแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดอีกเรื่องนึงเหมือนกันจะตอบแฟนฉันไปก่อน
และแฟนฉันเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
วันจันทร์
ก็วันเดือนปีก็สิ่งเล็กๆที่ว่าตอนที่มันขัดผิว
แต่บอกแล้วว่าไม่ให้ตอบเรื่องซ้ำคำตอบอื่นค่ะ
แสดงว่าประกอบละครหลายเรื่อง
หนังละครหนัง
หนังหลายเรื่อง
ที่เขาประกอบนี้มาก่อนสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อ๋ออ่ะโอเคอีนี่กดไปแล้ว
เรื่อง
หนังละครหนัง
อ๋ออ่ะโอเค ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
สิ่งเล็กที่เรียกว่ารักภาคสอง
วัยอลวนสี่น้องไม่รู้ว่าน้องนึกว่าสิ่งเล็กๆไง
เลยตอบว่าวัยอลวน4นะคะและวัยอลวน4เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
โอนิกาทีฟปะเป็นหนังปะ
ไม่ใช่เปอร์เล่นชื่อเปอร์ปะเปอร์
อ๋อ Final Six นั่นปะ Score Final นั่นปะเปอร์อะสอบอะที่เป็นเกี่ยวกับข้อสอบใช่ Final Score ไป
ทำไมฉันจำชื่อเรื่องไม่ได้อ่ะ
ตามเชื่อมอส มาจากเรื่อง Final Score
Final Score
ไม่ถ้าพี่แม็กบอกว่าเปอร์เล่นก็คือเรื่องนี้นะ
เชื่อเลย
เลยตามเขาไป
ตามเขาไป
อ๋อต่ออ๋อ
และ Final Score เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เรื่องอะไรวะ
ชื่อเต็มๆคือ Final Score 365 วันตามติดชีวิตเด็กเอ็น
ชื่อยาวมาก
เป็นหนังของ GDH ที่ไปถ่ายเหมือนเป็นสารคดีก็คือไปถ่ายชีวิตแก๊งเปอร์เลย
ต่ำกว่า30จะสอบเข้าวิศวะไม่ได้
ที่กำลังจะเอ็นเข้ามหาลัยชื่อเพลงวันเดือนปีพี่เจี๊ยบวัฒนาเป็นคนแต่งและคนร้อง เป็นคนแต่งและคนร้อง โอเคแล้วข้อนี้นุกได้คะแนนไปค่ะ
ศุกร์หรือเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่มี
โอ้ย
มาแล้ว Twilight ค่ะ Vampire Twilight Breaking Dawn ค่ะภาคสุดท้าย ไม่ค่ะเพลงนี้จะเปิดตัวตอนภาคสุดท้ายค่ะ
พี่นุ๊กเพลงนี้มาแล้ว
Thousand Years ค่ะ
ประกอบหนังเรื่องเดียว
มี2เวอร์ชันค่ะผู้หญิงร้องคนเดียวผู้หญิงกับผู้ชายร้องค่ะ มาภาคสุดท้าย
Breaking Dawn เป็นคำตอบที่ ถูก เพลง A Thousand Years ซึ่งเวอร์ชันนี้จะเป็น Christina Perri featuring กับ Steve Casey
พี่บายงานแต่งงานเขาชอบเปิดเพลงนี้ด้วยนะ
ใช่ ข้อนี้นุกได้คะแนนไปค่ะ
I have died every day waiting for you.
โอ้ยมาแล้ว
ยังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยิน
มาแล้วใช่
ขึ้นมาแค่กีตาร์นิดเดียว
ใช่เพราะเพลงที่เราชอบมากของน้องน้องชอบเพลง Lost Star ประกอบหนังเรื่อง Begin Again ค่ะ
ตอบว่า
Begin Again ค่ะ Lost Star
Lost Star ไม่ได้ยินอะไรเหรอได้ยินอะไรเหรอเมื่อกี้
พี่น้องฟังบ่อยมากแล้วมันดีดกีตาร์คือรู้เลย
งั้นลองให้ฟังหน่อย
น้องร้องไม่ค่อยเป็นนะ
ดนตรี
ชอบเลย
เลยตอบว่า Lost Stars นะคะและ Lost Stars เป็นคำตอบที่ ถูกต้องว่า
ยังไม่ได้ยินเพลงเลยเมื่อกี้
มันมีเสียงกีตาร์
มันมานิดเดียวจริงอ่ะเดี๋ยวให้ฟังอีกทีนึง
เออใช่ Lost Star Don't see
ซึ่งก็มีหลายเวอร์ชันมีทั้งเวอร์ชันที่อดัมลาวีนร้องแล้วก็เวอร์ชันที่เคียร่าไนท์ลีย์ร้องด้วยเนาะโอเคเรื่องนี้ก็เพลงเพราะมากนะคะและ Lost Star จาก Begin Again มอสได้คะแนนไปค่ะ ข้อสุดท้าย
แป๊บนึงครับสามคนเขาดูมันสนุกมากเลย
และอันนี้เป็นเพลงสุดท้ายข้อสุดท้ายนะคะ มือจับติ่งหูค่ะ
ยังไงเธอต้องได้แล้วนะเรื่องเนี้ย
ตอบเลย
แม็กกี้ต้องตอบค่ะ
อะไรวะ
กดแล้วตอบตอบว่า
ข้างหลังภาพไป
ตอบว่าข้างหลังภาพทำไมถึงตอบว่าข้างหลังภาพ
เดา
โอเค และข้างหลังภาพเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะโอ้ยผิดนะคะโอ้ยมือจับติ่งหูค่ะเราจะเปิดเพลงเป็นสัญญาณให้
เพลงขึ้นปุ๊บกดได้
โอเค
แล้วหนูดูให้พี่ใบ จบจบแล้วหนูดูให้พี่ใบ จบจบ สะใจโว้ยสะใจโว้ยสะสองอันเลยโว้ยชั่วฟ้าดินสลาย
ทำไมถึงตอบว่าชั่วฟ้าดินสลาย
ไม่อยากให้เขาแยกกันกดหนูได้ตอบ
เราอยากตอบ และ ชั่วฟ้าดินสลายเป็นคำตอบที่
เฮ้ยเพลงยังไม่ขึ้นเลย
เอางี้ไหม
กดไปก่อน
เอาเหลือกระดิ่งเดียวไหม
อ่ะอุ้ยเดี๋ยวพี่ไม่ได้เปรียบเดี๋ยวพี่ไม่ได้เปรียบ
ไม่ผมไม่รู้
โอเคโอเค
พร้อมนะ
พี่นุ๊กปะ
พี่นุ๊ก
ถ้าใช่นะ เราไม่มั่นใจแล้ว เป็นหนังผี บอดี้ศพ19
โอ้ยใช่ใช่ใช่
คือเคยชอบเพลงนี้ เคยชอบตอนที่พี่คิมร้องใช่ไหม แล้วพอมาเป็นเวอร์ชันเนี้ยนุกไม่กล้าฟังเพลงนี้อีกเลยเพราะกลัว
พี่แพทร้อง
มันกลัว
ไม่
มาชาไม่ได้เรื่องนี้
เป้เป้รักเล่น
และบอดี้ศพ19 เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมเรื่องเดียวกันไหม
เรื่องเดียวกัน
แพทสุธาสินีเป็นคนร้อง ปกติแล้วเพลงนี้คือคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวพี่เจนนิเฟอร์คิมเป็นคนร้อง นุกได้คะแนนไปค่ะ
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่
กลับมาอีกครั้งกับ EP ที่2รู้สึกยังไงกันบ้าง
ผมก่อนเลยสนุกมากเลยครับ enjoy สุดๆแล้ว
แต่เอาจริงฮิมก็รู้หลายเพลงรู้จักหลายเรื่องนะ
ใช่รู้จักหลายเพลงไง
กดไม่ทันบ้าง นึกไม่ถึงบ้างใช่ปะแต่เอาจริงรอบเนี้ย คนที่รู้แม่งกดเร็วมาก
ใช่
จบจบ
เอออ่ะถามแม็กกี้หน่อย
สนุกนะ อยากให้มี EP 3ถ้าเสียดายเหรอเสียดาย Final Score เพราะมันคือช่วงหนูเรียนมหาลัย
ไม่แล้วนางรู้ชื่อเพลงนางแบบรู้หมดเลย
หนูแบบหนูรู้นักแสดงเพราะหนูดูตอนนั้นนะแต่แบบโอ้เสียดายเพราะนึกชื่อเรื่องไม่ออก
สนุกอะพี่แม็กเนาะพี่อิมเนาะ ไม่สนุกสนุกจริงๆนี่ชอบเพลงอยู่แล้ว แล้วแบบเป็นหนังดังที่เราเคยดูกันด้วย
ใช่ใช่
เหมือนได้รำลึก
ชอบข้อที่มันแบบว่าไม่ค่อยมีใครตอบได้อะมันรู้สึกว่ามันท้าทายดี
เช่น
ได้อย่างเช่นความสุขของกะทิ เออ คือมันจะได้รู้ว่ามันคือเพลงนี้นะ
แต่เพลงเพราะมากนะเรื่องเนี้ย
เพราะ
อ่ะของดี
สนุกค่ะภาคภูมิใจมากในครั้งนี้ ใช่ หนังไทยแล้วกวาดเรียบ
แต่มันเก่งนะ
มีแค่ข้อแรกเท่านั้นแหละที่เป็นปมนอกนั้น
เออ
เอาจริงๆ ถ้าตัดข้อแรกออก พี่นุกก็ต้องตัดข้อของ
Final Score
เปา ตัดออกได้สามได้สามเท่ากันอยู่แล้ว ก็อย่าลืมนะคะทุกคนนะคะ ถ้าดูคอนเทนต์นี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางเลยเนาะเออ5ช่องทาง แล้วก็อยากเสนอคอนเทนต์อะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะสวารอฟกี้หนึ่ง
ชวาลอฟกี้ ปัทวีกร
MGM Gucci กูเรียกว่า
หลุยส์วิตแตง
เออหลุยส์วิตตงก็มีแล้วก็น้องจิต
ดีใจอยู่วะ
สมมติว่ามอสเป็นอังสุมารินฮิมเป็นโกบุริแล้วเรา
ตาย
อ่ะงั้นเราเป็น
ผมเป็นอังสุมาริน
สุมารินแล้วที่เป็นโกบุริ
โกบุริเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเป็นอังสุมาริน
น้องตายใช่ไหม
ฉันดีใจที่มีเธอ
ตุ่มตุ่มระเบิด
ดีใจที่
ยังจะดีใจอยู่ไหม
ประมาณนี้ประมาณนี้
ถ้าสมมติว่าพี่ใบกำลังคิดจะกำลังจะพิมพ์เพลงนี้ใช่ปะแล้วอยู่ดีพี่เติร์กร้องขึ้นมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ครั้งพี่จะหลอดปะ
ไม่หลอน
เออเติร์กลอง
เพราะว่าเราใจตรงกัน
อันนี้ประโยคอะไรอ่ะอวดเหรอ